เราออกเดินทางตั้งแต่เช้าตรู่ ปักหมุดหมายปลายทางยังชุมชนเจดีหลวง อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย เพื่อไปตามหาร้านขายสมุนไพรเก่าแก่ ที่สืบทอดภูมิปัญญาจากบรรพบุรุษมายาวนานกว่า ห้าสิบ ปี ที่หน้าร้านเต็มไปด้วยผลิตภัณฑ์สมุนไพรตำรับต่างๆ วางเรียงรายอยู่ หลังจากเดินดูสินค้าภายในร้านเพียงแวบเดียว วิภารัตน์ทายาทรุ่นสาม ก็ออกมาต้อนรับพาพวกเราเดินชมกิจกรรมต่างๆ เราได้พบกับอาคารผลิตสมุนไพร ห้องอบตัว และห้องนวดแผนไทย นอกจากนั้นเรายังได้สัมผัสบรรยากาศสวนสมุนไพรนานาชนิดที่รายล้อมไปทั่วบริเวณ
แม่ชื่อแม่วิภาราช นามสกุลทับกวา เป็นประธานศูนย์การเรียนรู้การแพทย์พื้นบ้าน บ้านร่องบง ตำบลเจดีย์หลวง อำเภอแม่สวยเจ้า ตีไปตีมาของศูนย์การเรียนรู้การแพทย์พื้นบ้านนั่น ปู่ย่าตาทวดของแม่หมอเนี่ยเปิ้นเป็นหมอโบราณ มีความรู้เชี่ยวชาญเรื่องสมุนไพรมาแต่อดีตตั้งตัวแม่เองนั่นก็ได้ซึมซับเรื่องการทำสมุนไพรการปลูกสมุนไพรและการปรุงยามาจากคุณตาจากคุณแม่ และตอนนี้ก็พัฒนามาให้ลูกกับให้หลาน มาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรการรักษาโรคก็ได้ช่วยหลายชีวิตหลายคนเพื่อหายจากโรคต่างๆได้เป็นเวลาสามกว่าปีแล้วเจ้าพอตอนนี้ตั้งแม่เนี่ยก็มาทำเกี่ยวกับโควิด คือกระชายขาวคือเป็นผลิตภัณฑ์ที่สะดวกในการกินง่ายขึ้นแล้วก็ได้ผลชัดเจน
ด้วยประสบการณ์ที่สั่งสมสืบทอดมาจากบรรพบุรุษ ทำให้มีสูตรสมุนไพรที่เป็นเอกลักษณ์หลายตำรับ ด้วยความพิถีพิถันในทุกขั้นตอนการผลิต ทำให้สมุนไพรของศูนย์การเรียนรู้แพทย์พื้นบ้านแพทย์แผนไทย เป็นที่ยอมรับของลูกค้ามาเป็นเวลานาน จากการออกค้นหาร้านสมุนไพรอันเก่าแก่ ทำให้เราได้ทราบถึงวิถีชีวิต วัฒนธรรม และศาสตร์แห่งการรักษาด้วยสมุนไพรที่สืบทอดกันมาช้านาน ส่งผ่านในรูปแบบกิจการครอบครัวอย่างยั่งยืน